ตอนที่216พ่อตาของผมกำลังจะมา เหลือเวลาเพียง2วันสำหรับงานเลี้ยงฉลองที่เจียงเสี่ยวชิงสอบติดมหาวิทยาลัยแม้ว่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นที่โรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองแต่เจียงเสี่ยวไปก็ต้องอยู่ช่วยงานทำตามที่เจียงไห่หยางสั่งให้เสร็จก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวของเขาจัดงานเลี้ยงนับตั้งแต่เขากลับมาเกิดใหม่เขาจึงอยากให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ในวันที่18หลังจากที่ไปส่งของเต็มคันรถเสร็จทันทีที่เขามาถึงร้านกุ้งอนามันชิงเจียงสาขาแรกบนถนนชิงโจวเพื่อที่จะพาหลินเจียอินและเจียงชานกลับบ้านเขาก็เห็นเซี่ยงเฉียนจิ้นยืนอยู่ที่หน้าประตูร้านแล้ว พี่เซี่ยงมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เจียงเสี่ยวไปจอดรถแล้วเดินเข้าไปถามก่อนจะยื่นบุหรี่ให้ เซี่ยงเฉียนจิ้นหยิบบุหรี่ขึ้นมาโดยไม่แสดงสีหน้าอะไรและพูดอย่างใจเย็นว่านึกว่าจะจำพี่เซี่ยงของคุณไม่ได้แล้วฉันนึกว่าคุณจะลืมฉันไปเพราะมัวแต่เอาเวลาไปสร้างโรงงานหลายแห่ง เจียงเสี่ยวไปตกใจและสับสนนี่เขากำลังน้อยใจอยู่ใช่ไหม เขายิ้มและพูดว่าพี่เซียงผมไม่ได้ทำให้พี่ขุ่นเคืองใจใช่ไหมหากมีสิ่งใดที่ผมทำให้พี่ไม่พอใจพี่บอกผมได้ผมจะได้ปรับปรุงตัว เซี่ยงเฉียนจิ้นกล่าวว่าก็ถ้าคุณคิดถึงพี่ชายอย่างฉันบ้างทำไมจัดงานเลี้ยงรวมเหล้าที่บ้านทั้งทีถึงไม่ชวนกันสักคำละ ที่แท้เป็นเรื่องนี้นี่เอง เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าพ่อผมเป็นคนจัดการทุกอย่างถ้าผมเป็นคนจัดการเองผมจะเชิญพี่ไปงานเลี้ยงแน่นอน เซี่ยงเฉียนจิ้นยังคงโกรธและพูดด้วยน้ำเสียงเคืองว่าคุณเรียกฉันว่าพี่ชายพ่อของคุณไม่ใช่ลุงของฉันหรือเขาดูแลงานนี้ดังนั้นฉันก็ต้องไปได้สิ นอกจากนี้เสี่ยวชิงก็เป็นน้องสาวของคุณดังนั้นเธอก็ถือว่าเป็นน้องสาวของฉันเช่นกัน จะพูดไปพูดมาสุดท้ายคุณก็ยังเห็นฉันเป็นคนนอกอยู่ดี เจียงเสี่ยวไปยิ้มออกมาด้วยสีหน้าขมขื่นเขาและเซี่ยงเฉียนจิ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเท่านั้นแต่พวกเขาไม่ใช่ญาติทางสายเลือดความสัมพันธ์ทางสังคมแตกต่างจากความสัมพันธ์ทางสายเลือดแล้วจะให้เขาคิดแบบนั้นได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเมื่อพูดมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เขาจะปฏิเสธได้ เอาล่ะเอาล่ะเป็นผมที่คิดไม่รอบคอบเองแหละ เจียงเสี่ยวไปขอโทษก่อนและพูดว่าพรุ่งนี้พี่กับพี่สะใภ้ไปดื่มที่บ้านของผมนะโอเคไหม เซี่ยงเฉียนจิ้นยิ้มแล้วพูดว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปแน่นอน หลังจากพูดแล้วเขาก็จากไปอย่างมีความสุข เจียงเสี่ยวไปพูดอะไรไม่ออกอยู่พักหนึ่งชายคนนี้มารอเขาอยู่ที่นี่ตั้งนานเพื่อจะให้เขาชวนไปดื่มในวันพรุ่งนี้ เขาส่ายหน้าแล้วเดินเข้าไปในร้าน เมียจ๋ากลับบ้านกันเถอะ เมื่อเห็นหลินเจียอินเจียงเสี่ยวไปก็ทักทายเธอด้วยรอยยิ้ม หลินเจียอินยังยุ่งอยู่เธอตอบเขาโดยไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมามองพรุ่งนี้กับวันมะรืนก็ไม่ได้มาร้านแล้วฉันต้องจัดการงานในมือให้เสร็จก่อนวันนี้เรากลับดึกหน่อยดีไหม เจียงเสี่ยวไปเดินเข้ามาและปิดข้อมูลที่หลินเจียอินกำลังอ่านอยู่พลางพูดว่าอย่าทำเลยไว้ผมกลับมาจัดการเองตอนงานรวมเหล้าที่บ้านเสร็จ เรารีบกลับบ้านเถอะตอนนี้ทุกคนคงมาช่วยงานที่บ้านแล้ว หลินเจียอินเหลือบมองเขาด้วยสีหน้าขุ่นเคืองและพูดอย่างงอนๆคุณจะรีบกลับไปทำไม คุณจะเผด็จการเกินไปแล้วต่อให้คุณไม่อยากให้ฉันทำงานหนักแต่อย่างน้อยก็ให้ฉันทำงานที่รับผิดชอบให้เสร็จก่อนได้ไหม เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่างานของคนเราไม่มีวันจบคุณอย่าดื้อสิ หลินเจียอินพูดด้วยความไม่พอใจว่าแต่ถ้าไม่จัดการงานให้ทันเวลามันจะล่าช้าและส่งผลต่อการทำเงินของเรานะ เจียงเสี่ยวไปยิ้มถึงอย่างนั้นเงินที่เสียไปก็ไม่ได้เยอะเสียหน่อย สำหรับเขาการหาเงินเป็นสิ่งสำคัญก็จริงแต่การได้อยู่กับภรรยาและลูกๆนั้นสำคัญยิ่งกว่า การหาเงินช่วยให้ชีวิตดีขึ้น แต่อย่าให้เวลากับงานเพียงอย่างเดียวเพราะมันอาจส่งผลต่อคุณภาพชีวิตได้ และมันก็บั่นทอนแรงกายของเราได้ เขาไม่ต้องการให้ภรรยามีชีวิตแบบนั้น ตอนนี้หลินเจียอินยังไม่เคยมีโลกทัศน์เหมือนเจียงเสี่ยวไปหลังจากใช้ชีวิตที่ยากลำบากมา2 ปีเธอมักจะรู้สึกเสมอว่ายิ่งมีเงินมากเท่าไหร่เธอก็จะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น เธอจึงคิดว่าเธอควรทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินให้ได้มากที่สุด พวกเขาทั้งสองยังคงมีช่องว่างระหว่างความคิด แต่ทว่าเธอก็ยังคงทำตามที่เจียงเสี่ยวไปบอกและออกไปกับเขาอย่างเชื่อฟัง พรุ่งนี้พ่อแม่ของฉันจะมานะ เมื่อเดินไปที่ประตูหลินเจียอินก็พูดขึ้น